การให้น้ำระยะทำดอกทุเรียน ให้น้ำแบบไหนเวลาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ต้องออกตัวก่อนนะครับ เพราะว่าแปลงที่เราทำอยู่ตอนนี้เป็นแปลงเปอร์เซ็นต์ ทุเรียนมันไม่เหมือนกันทุกแปลงครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพพื้นที่สภาพดิน มันมีหลายอย่างหลายองค์ประกอบ สำหรับของที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือเราทำทุเรียนไม่กักโศกครับ คือเราเปิดน้ำมาเรื่อยๆ เลี้ยงต้นมาเรื่อยๆ ให้เขามีความสดชื่น เราจะไม่สร้างความเครียดให้เขา เราจะทำให้เขาสบายๆ หลังจากที่เราเห็นไข่ปลาตาปูออกมาเนี่ย ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแปลงเนี่ย พอเราพอใจแล้ว เราก็กระแทกน้ำเลยครับ ซึ่งอันนี้ก็ออกตัวอีกว่า สวนทุกสวนกระแทกน้ำไม่เหมือนกันนะครับ บางสวนกระแทกชั่วโมงหนึ่ง บางสวนชั่วโมงครึ่ง บางสวนสองชั่วโมงก็มี แต่สำหรับแปลงที่เกษตรปีศาจทำอยู่ตอนนี้คือ เรากระแทกไปหนึ่งชั่วโมงครับ พอเรากระแทกไปหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย เราเว้นไว้วันหนึ่งถึงสองวันครับ เพื่อเรารอดูปฏิกิริยาของดอกว่าเขาจะไปทางไหน หลังจากที่ดอกเริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้น หลังจากนั้นเราก็เปิดน้ำวันเว้นวันครับ ก็คือเปิดครึ่งชั่วโมง แล้วก็เว้นวัน ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ ซึ่งตอนนี้ที่แปลงเปอร์เซ็นต์ก็เป็นมะเขือพวงเล็กแล้วครับ แต่ก็ยังเปิดน้ำวันเว้นวันวันละครึ่งชั่วโมงอยู่ ก็คือให้เป็นแนวทางนะครับ ไม่ได้ให้ทำตาม เพราะว่าทุกสวนก็
สภาพดิน
สภาพดิน ไม่ว่าจะเป็นสภาพดินสภาพอากาศหรือว่าอะไรเนี่ย มันจะมีเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดครับ ฉะนั้นขอแค่เราสังเกตพืชของเราให้ดีแค่นั้นเองครับผม
ช่วงนี้วันที่ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งอากาศเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวเย็น เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวลม การให้น้ำช่วงเช้ากับเย็นเนี่ยแตกต่างกันยังไงครับ
สำหรับการให้น้ำในช่วงเย็นนะครับ อันนี้คือเปิดหลังจากช่วงเย็นไป ก็คือว่าช่วงนั้นน่ะเราอยากได้ยอดกับดอกพร้อมๆกัน ก็คือที่เราเปิดช่วงเย็นเนี่ย เราทำให้พื้นดินมันชุ่มชื้นไว้ในช่วงใบที่เขาหลับ หลังจากตอนเช้ามาเนี่ย ปากใบเขาเปิด เขาได้รับแสงแดด เขาก็พร้อมที่จะดึงอาหารขึ้นไปใช้ได้เลยครับ เพราะว่าเราปูให้เขาตั้งแต่ตอนเย็นแล้วแล้วก็อีกอย่างเปิดน้ำตอนเช้านะครับ ซึ่งช่วงนี้ตั้งแต่หลังเที่ยงไปเนี่ยอากาศเริ่มร้อน มีลมโชย ทำให้หน้าดินเนี่ยมันแห้งเร็วขึ้นกว่าปกติ อาจจะมีปัญหาได้ที่เราเปิดตอนเช้าก็เพื่อว่าเราจะควบคุมความชื้น ในระยะช่วงหลังเที่ยงไปที่มันร้อนเนี่ยให้ความชื้นมันสมดุลครับผม
ก็แสดงว่า น้ำเนี่ยคือปัจจัยหลัก ในการที่เราเห็นฟอร์มมา ไข่ปลาตาปู หลังจากนั้น มันจะเป็นดอก <laughs> หรือจะเป็นแขนง ก็อยู่ที่น้ำ แล้วอะไรคือความพอดีของการให้น้ำเราสังเกตอะไร ในการให้น้ำในสวนของเราได้บ้างครับ
ระยะการให้น้ำถึงความพอดีเนี่ยมันอาจจะดูยากนิดนึงครับ ก็คือ ถ้าสมมุติ วันไหนแดดร้อน พื้นดินแห้งผากเลยความชื้นที่สวนเนี่ยไม่ค่อยมี แล้วดอกทุเรียนเนี่ยมันฝ่อแสดงว่าทุเรียนเราอะ ให้น้ำไม่พอครับผมแต่ถ้าพื้นดินยังชุ่มอยู่แม้กระทั่งเช้ายันเย็นเนี่ย มันยังดินยังเปียกอยู่ ดอกฝ่ออันนั้นก็คือว่าเราให้น้ำเยอะเกินไปครับ ดอกทุเรียนเนี่ยมันจะดูยากนิดนึงครับก็คือให้น้ำน้อยดอกก็ฝ่อให้น้ำเยอะดอกก็ฝ่อ แต่ถ้าถึงช่วง ที่มันเป็น แข่งไข่ปลาตาปูออกมาแล้วถ้าน้ำเยอะเกินอย่างเช่นฝนตกอันนั้นน่ะก็มีสิทธิ์เปลี่ยนจากตาดอกเป็นตาแขนงได้ครับผม สรุปก็ง่ายๆครับก็คือถ้าดินแห้งเกินไปดอกฝ่อเราให้น้ำน้อยแต่ถ้าความชื้นสัมผัสในดินน่ะมีเยอะดอกฝ่อก็คือเราให้น้ำเยอะเกิน หลังจากนี้ถ้าเราให้น้ำเยอะเกินเราก็แค่ลดเวลาลงมาครับแต่ถ้าดินแห้งดอกฝ่อเราก็แค่เพิ่มเวลาน้ำขึ้นไปครับไม่ว่าจะเป็นห้านาทีหรือสิบนาที ก็เป็นการเฉลี่ยหาตรงกลางระหว่างระยะเวลาการให้น้ำครับผม
ก็ขอบคุณครับสำหรับคำแนะนำในการให้น้ำอ่า ผมขอเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะครับว่า สวนแปลงเปอร์เซ็นต์นี้นะครับ อยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษ ก็ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ สะสมอาหารลงสารตั้งแต่ช่วงเดือน กันยานะครับเราทำ ดอก ช่วงฝนนะครับสะสมก่อนและหลังลงสารนะครับเตรียมความพร้อมให้ต้นทุเรียนมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าทุเรียนนะครับค่อนข้างที่จะออกมาเกินครึ่งเปอร์เซ็นต์ของแปลง นะครับก็เป็นถือว่าเป็นทุเรียนรุ่นแรกๆทางจังหวัดศรีสะเกษนะครับแต่ก็ ยังไม่ได้ออกหมดทุกต้นนะครับส่วนต้นที่ยังไม่ออกตอนนี้ก็ ตามมาเป็นอีกรุ่นเป็นเขาเรียกว่ากำลังเป็นไข่ปลาตาปูอ่าก็ ถือว่าเป็นการทำดอกทุเรียน สไตล์เกษตรปีศาจ สบายๆไม่ได้กักโศกนะครับก็ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปจนจบเดี๋ยวคลิปหน้ายังไงเรื่องของการตีดอกแต่งดอก นะครับก็จะมาทำคลิปอัปเดตให้อีกทีนึงว่า เขาทำกันยังไงนะครับ ว่ากิ่งไหนควรไว้กิ่งไหนควรตีออกดอกแบบไหนที่ควรเก็บไว้ไม่ควรเก็บไว้นะครับ ก็จะขอเป็นอีกคลิปหน้าละกันนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็อาจจะยาวจนเกินไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทางช่องเกษตรผสมผสานสวนยายหนู ใครชอบวิธีการทำทุเรียนแบบนี้ก็ฝากทีมงานเกษตรปีศาจไว้ด้วยละกันนะครับ ขอบคุณครับ